ทำลายล้างหรือสร้างสรรค์ สื่อดังอเมริกันทึ่งความครีเอทีฟของคนไทย ในการปรับอาหารฟาสต์ฟู้ดอเมริกันให้เข้ากับอาหารท้องถิ่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จนอยากให้มีเมนูแบบนี้ที่อเมริกา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติท่านอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อฟาสต์ฟู้ดสไตล์ไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ ประเทศไทยครับก็โดนกล่าวหาอีกแล้วนะครับ นอกจากจะโดนกล่าวหาว่าทำลายชีวิตต่างชาติจนพังนะครับ หลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในตะวันตก แล้วก็เดินทางมาประเทศไทยมาเที่ยวเปิดโลกนะครับ เจออะไรที่ดีกว่าสิ่งที่สวยงามมากกว่าราคาค่าครองชีพที่ถูกกว่า อาหารที่ดีกว่านะครับ เดินทางกลับไปบ้านถึงกับอยู่กันไม่สุขนะครับ มีชาวต่างชาติหลายคนนะครับ ออกมาโพสต์ระบายความอัดอั้นตันใจนะครับ วันนี้โดนอีกหนึ่งข้อหานะครับ นั่นก็คือข้อหาว่าประเทศไทยกำลังทำลายล้างฟาสต์ฟู้ดอเมริกันนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับก็ถูกนำเสนอผ่านช่องอาหารชื่อดังของอเมริกานะครับ ที่มีชื่อว่า More Best Ever Food Review Show นะครับ ซึ่งช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า สาม ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเมื่อ หก วันที่แล้วเองนะครับ เขาก็ได้โพสต์รีวิวถึงความแตกต่างของฟาสต์ฟู้ดในประเทศไทยกับที่อเมริกานะครับ โดยขึ้นชื่อหัวข้อไว้แบบว่า clickbait หรือว่า หัวข้อนำไปสู่ความเข้าใจผิดนะครับว่าประเทศไทยกำลังทำลายล้างอาหารอเมริกันนะครับอเมริกันฟาสต์ฟู้ดนะครับ เปิดคลิปมาเขาก็บอกว่า วันนี้จะพามาดูด้านมืดของประเทศไทยนะครับทำไมถึงพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าประเทศนี้กำลังทำลายล้างฟาสต์ฟู้ดของอเมริกันนะสิทำไมเหรอก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะพยายาม blend หรือว่าผสมเมนูฟาสต์ฟู้ดนะครับให้เข้ากับอาหารท้องถิ่นของประเทศไทยนะครับเขาก็พาไปรีวิวถึงสี่ร้านนะครับร้านแรกก็คือ แมคโดนัลล์ นะครับซึ่งอาหารที่เขารีวิวก็คือโจ๊กหมูโจ๊กไก่ปาท่องโก๋นะครับแล้วก็ข้าวกะเพราไก่กรอบนะครับพายข้าวโพดนะครับเพิ่งรู้นะว่าพายข้าวโพดเนี่ยมีแต่ที่ประเทศไทยนะครับที่อเมริกาเขาจะไม่นำเมนูพายกับข้าวโพดเนี่ยมารวมกันนะครับข้าวโพดก็จะทำเป็นป๊อปคอร์นหรือไม่ก็เป็นซีเรียลอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แฟนต้าน้ำแดงอีกหนึ่งนะครับแฟนต้าน้ำแดงนี้ก็คือเพิ่งรู้ว่าที่อเมริกาไม่มีนะครับมันต้องมากินถึงประเทศไทยนะครับแล้วก็สุดท้ายด้วยเมนูนะครับ Truffle Beef Burger นะครับต่อมาร้าน เค เอฟ ซี ครับก็เป็นข้าวยำไก่แซ่บนะครับข้าวไก่แกงเขียวหวานกรอบแล้วก็มีโดนัทกุ้งนะครับซึ่งโดนัทกุ้งนี้ของโปรดร้านแอดมินที่อยู่บนนะครับต่อมาร้านที่สามก็คือ Burger King นะครับก็เป็นต้มยำซีรีส์นะครับบวกผงต้มยำใส่ไก่ทอดใส่เบอร์เกอร์ใส่อะไรต่างๆนะครับเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็มีเบอร์เกอร์ที่ไม่ใช้ขนมปังนะครับก็ใช้ชีสประกบนะครับชีสทอดประกบนะครับเบอร์เกอร์ไร้ bun นั่นเองนะครับแล้วก็ข้าวไก่คลุกเกลือนะครับต่อมาสุดท้ายครับเป็นร้านพิซซ่าฮัทนะครับก็เป็นรีวิวเมนู ซีฟู้ดพิซซ่านะครับซึ่งไม่มีที่อเมริกานะครับเขาก็สรุปว่าดูสิความ create ของคนไทยนะแล้วถ้าเขาเลือกได้นะอยากเลือกเมนูไหนไปอยู่ที่ที่ที่ร้านฟาสต์ฟู้ดที่อเมริกานะครับถ้าเป็นแมคโดนัลล์นะครับเขาอยากให้มี truffle beef burger ครับอันนี้ทัฟเฟิลก็ไม่น่าจะใช่เมนูไทยนะครับแต่ว่ามันมีที่ประเทศไทยเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นสูตรของคนไทยครับต่อมา เค เอฟ ซี ครับเขาอยากได้แกงเขียวหวานไก่กรอบนะครับไปอยู่ที่อเมริกาต่อมา Burger King นะครับอยากได้เบอร์เกอร์ไร้ bun นะครับก็คือเบอร์เกอร์ที่ใช้ชีสทอดประกบนะครับไม่ไม่ไม่ใช้แป้งนั่นเองนะครับเป็นเมนูคีโตต่อมาร้านสุดท้ายพิซซ่าฮัทก็ไปรีวิวพิซซ่าซีฟู้ดกับแบบเขาก็เลือกว่าอยากให้มีซีฟู้ดแบบนี้ที่พิซซ่าที่อเมริกาด้วยนะครับนั่นแหละครับคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปเพียงหกวันก็มีชาวต่างชาติเข้ารับชมมากกว่าสองล้านคนและแสดงความคิดเห็นจำนวนมากครับก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติเพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์เชิงบวกต่อประเทศไทยแบบนี้เลยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store ครับจิ้มไปที่ Product หนึ่งอย่างจากใต้คลิปจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยแต่หากอยากดูแลสุขภาพก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพนะครับสามหลอดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรับประทานได้ถึงสองเดือนคุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า หากคุณอยู่ใน เค เอฟ ซี ประเทศไทย และไม่ได้สั่งวิงแซบถือว่าคุณพลาด มันเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในเมนู เค เอฟ ซี ของประเทศไทย ในรอบสองทศวรรษนับตั้งแต่ก่อตั้ง ท่านต่อมาบอกว่า นี่คือประเทศที่อาหารริมทางดีกว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดถึง หนึ่งร้อย เท่า ถูกกว่าและอร่อยมากกว่า ท่านต่อมาบอกว่า พวกเขาไม่ได้ทำลายล้าง แต่พยายามปรับให้เข้ากับรสนิยมของคนในท้องถิ่น ดังที่เราทุกคนทราบกันดีว่า อาหารตะวันตกไม่ค่อยมีรสชาติ เมื่อเทียบกับอาหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องเทศ และรสชาติเข้มข้น แฟรนไชส์ของสหรัฐอเมริกาจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ หากพวกเขาไม่ใช้แนวทางใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเป็นแฟนตัวยงของอาหารฟาสต์ฟู้ด และฉันเพิ่งเดินทางไปประเทศไทย เบอร์เกอร์เห็ดทัฟเฟิลของแมคโดนัลล์นั้นอร่อยมาก และแกงเขียวหวานของ เค เอฟ ซี ก็เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ดีที่สุดในโลกในความคิดของฉัน ความคุ้มค่าของเงินที่เสียไปในร้านอาหารเหล่านี้ทำให้ฉันนึกถึงสมัยก่อนในสหรัฐอเมริกาประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว ที่คุณสามารถใช้เงินเพียง สิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยทั่วไปประเทศไทยก็เป็นเช่นนี้ ค่าเงินไปไกลมาก แต่โดยรวมอาหารจานด่วนหรือว่าฟาสต์ฟู้ดก็ยังคงความแข็งแกร่งจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่า ในฐานะที่ฉันเป็นชาวยุโรปที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเป็นเวลาหลายปี ยืนยันได้เลยว่าฟาสต์ฟู้ดของประเทศไทยเหนือกว่าในทุกๆด้าน แม้แต่รายการเมนูปกติก็ยังดีมากกว่านะครับ ตัวตัว original ยังทำดีกว่าต้นฉบับอีกนะครับ ยังไม่รวมตัวที่ adapt เข้ากับอาหารไทยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าพิซซ่าฮัทในภูเก็ต เวลาจัดส่งแม่นยำที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบมาในชีวิต เราเคยสั่งพิซซ่าและสปาเกตตี้ในออฟฟิศสำหรับมื้อกลางวัน และการจัดส่งแบบติดตามได้อย่างแม่นยำสูงสุดนั้นมันดีจริงๆ ว้าว นับถือคนพวกนี้มาก ท่านต่อมาบอกว่า ฉันมาเที่ยวประเทศไทย สิบเอ็ด ครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดสัญชาติอเมริกัน ยังคงรักษารสชาติดั้งเดิมเอาไว้ จากนั้นจึงเพิ่มสูตรอาหารของท้องถิ่นลงไป และมันเจ๋งมาก และหลายอย่างค่อนข้างทำได้ออกมาดี ท่านต่อมาบอกว่า เคล็ดลับสำหรับมือโปร ทุกวันอังคารในประเทศไทย เค เอฟ ซี จะลดราคาเมนูใดเมนูหนึ่ง เฉพาะไก่รสเผ็ดเท่านั้น ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คิดเป็นน้อยกว่า สองส่วนสาม ของ สิบ ยู เอส ดอลลาร์ ท่านต่อมาบอกว่า หลังจากอาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปี ฉันสามารถพูดได้ว่า อาหารฟาสต์ฟู้ดของพวกเขาอยู่ในอีกระดับ คุณภาพ รายการเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ และรสชาติที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้ มีใครคิดว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดในประเทศไทยอร่อยกว่าต้นฉบับบ้าง ท่านต่อมาบอกว่าแฟรนไชส์ระดับนานาชาติ ผสมผสานรสชาติท้องถิ่นเข้ากับฟาสต์ฟู้ดแบบอเมริกัน ความจริงแล้วพวกเขาไม่ได้ทำลายมัน แต่พวกเขากำลังช่วยชีวิตมันต่างหาก หากพวกเขายึดติดกับเมนูอาหารอเมริกันทั่วไป พวกเขาจะต้องเลิกกิจการในไม่อีกกี่เดือนข้างหน้า เลือกเอาว่าจะปรับตัวหรือจะหายไป นั่นคือวิธีที่อาหารดำรงคงอยู่ ท่านต่อมาบอกว่า เพื่อนลาบไก่ เค เอฟ ซี อร่อยที่สุด รสชาติดีมาก และวิงแซบก็น่าลอง พวกเขาใส่ผงพริกมะนาวลงไป สุดยอดไปเลย ไก่ต้มยำก็ดูดีมาก ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทย และฉันซาบซึ้งในความเอาใจใส่ในมื้ออาหาร และการนำเสนอเสมอ แทนที่จะตุบจะตบตีกันนะครับ ก็คือประมาณว่า ทำให้มันลงตัวได้นะ ไม่ไม่ไม่ขัดแย้งในรสชาติอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มันกลมกล่อมนะเบนไปด้วยกัน ท่านต่อมาบอกว่า ชายคนนี้ไปที่ร้าน เค เอฟ ซี และบอกว่าเป็นราชาไก่ทอด แต่เขาไม่ได้สั่งเมนูไก่ทอดด้วยซ้ำ จริงๆแล้วถ้ามาที่ประเทศไทย เค เอฟ ซี จะต้องสั่งวิงแซบและทาร์ตไข่ เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดใน เค เอฟ ซี ของเมืองไทย ท่านต่อมาบอกว่าเป็นหัวข้อที่ดี ภรรยาชาวไทยของฉันไม่เคยเข้าร้าน แมคโดนัลล์ เบอร์เกอร์คิง หรือ เค เอฟ ซี เลย และฉันภูมิใจในตัวเธอ ท่านต่อมาบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ประเทศไทย และเคยเข้าไปที่ แมคโดนัลล์ ที่นี่ สองสาม ครั้ง ราคาถูกกว่ามากและรสชาติก็ดีกว่า และเครื่องดื่มรสสตรอเบอรี่นะครับแฟนตาน้ำแดงที่มีรสชาติเหมือนครีมโซดา และเคาน์เตอร์กาแฟก็อร่อยมาก นอกจากนี้พวกเขายังส่งอาหารเสิร์ฟอาหารถึงโต๊ะคุณ ฉันรักประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่า ข้าวยำไก่ใน เค เอฟ ซี ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยู เอส ดอลลาร์ ทำไมที่อเมริกาแพงจัง แล้วทำไมเราถึงไม่มีอาหารเอเชียในเมนูของเราบ้างล่ะ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันมาเที่ยวประเทศไทยหลายครั้ง แต่ฉันไม่เคยกินฟาสต์ฟู้ดที่นั่นเลย แต่หลังจากได้รับชมวิดีโอนี้ ฉันจะกลับไปอีกแน่นอน ท่านต่อมาบอกว่า ในประเทศไทยพวกเขาปรับตัวและเพิ่มอาหารฟาสต์ฟู้ดและรสชาติให้เข้ากับรสนิยมของพวกเขา บอกตามตรง แมคโดนัลด์ในประเทศไทย รสชาติดีกว่าในสหรัฐอเมริกามาก ท่านต่อมาบอกว่า โอ้ ฉันอยู่เมืองไทยเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้ว และฉันได้ลองพายข้าวโพดนั้น มันสุดยอดมาก นี่ไหมครับ มา มา มาอึ้งกับพายข้าวโพด เรา เรากินบ่อยเนาะ สั่งบ่อยก็นึกว่ามันมาจากอเมริกาที่ไหนได้ มาเกิดที่ประเทศไทยนะครับ พายข้าวโพด ท่านต่อมาบอกว่า คุณทำให้เห็นว่าตัวเลือกอาหารฟาสต์ฟู้ดเหล่านี้ในต่างประเทศ มันดูน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าต้นตำรับซะอีก ชอบวิดีโอของคุณเสมอ ท่านต่อมาบอกว่า ข้าวต้มนั้นเรียกว่าโจ๊ก ในภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงเหมือนโจ๊กที่แปลว่าตลก นี่เป็นอาหารเช้าหลักในบ้านเรือนของประเทศไทย โดยพื้นฐานแล้วจะเป็นข้าวต้มหมูหรือว่าไก่ จากนั้นคุณสามารถปรุงรสได้ตามต้องการ โปรดจำไว้ว่าไก่มีราคาถูกมากในประเทศไทย ราคาประมาณ ห้าสิบ หรือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของราคาสัตว์ปีกที่ขายอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ต ในประเทศไทยวัตถุดิบอาจจะดีกว่า แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันคือความใจใส่ในการเตรียมอาหารในประเทศไทย เพราะอาหารถือเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้อาหารที่ดีแก่ผู้คน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนไทย พวกเขามีความภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารข้างทางราคาถูก หรือภัตตาคารร้านอาหารราคาแพงนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าให้ตายเถอะ พิซซ่าซีฟู้ดในช่วงท้ายนั้นมันสุดยอดมาก ฉันอยากได้มัน ท่านต่อมาบอกว่า ฟาสต์ฟู้ดที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยทาน คือเบอร์เกอร์คิงในกรุงเทพ ทริปเปิลชีสเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟราย และมันน่าทึ่งมากไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ รสชาติทุกอย่างลงตัวสมบูรณ์แบบ เมื่อมองย้อนกลับไปมื้อนั้นทีไร ฉันรู้สึกขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่ง ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยเมื่อเร็วๆนี้ และฉันต้องยอมรับว่าไก่ทอดในแมคโดนัลด์นั้นรสชาติค่อนข้างดี แต่นั่นมันคือเบอร์เกอร์ทัฟเฟิลเหรอ ดูน่ามหัศจรรย์มากนะครับ อันนี้ก็คือทัฟเฟิลที่แบบว่าใส่ น้ำมันเห็ดทัฟเฟิลลงไปนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ที่หัวหิน และหัวเราะกับการตั้งข้อสังเกตของคุณ แต่คุณไม่ได้สั่งวิงแซบที่ เค เอฟ ซี มันคือสิ่งที่ดีที่สุดบนเมนู เค เอฟ ซี อย่างแท้จริงนะครับ ต่างชาติหลายคนนะครับ ชอบวิงแซบนะครับ สุดท้ายก็ชอบอะไรแซบๆนะครับ ชอบความผงนัวติดลิ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามันไม่ใช่การทำลาย แต่ว่ามันคือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ท่านต่อมาบอกว่าฉันอยากจะริมลองรสชาติของอาหารเหล่านี้ทั้งหมด มันดูน่าทึ่งมาก ท่านต่อมาบอกว่าทาร์ตไข่ที่ เค เอฟ ซี ในประเทศไทย เป็นของหวานที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยทานมา ท่านต่อมาบอกว่าแต่ละประเทศล้วนมีวัฒนธรรมและรสนิยมเป็นของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไร ได้โปรดให้ความเคารพสิ่งนั้น ท่านต่อมาบอกว่าในประเทศไทยคนชอบซื้ออาหารจากตลาดท้องถิ่น เพราะราคาถูกและอร่อยกว่า ราคาอาหารฟาสต์ฟู้ดอเมริกันสูงกว่าอาหารไทย ท่านต่อมาบอกว่าในประเทศตะวันตก พิซซ่าอย่างโดมิโนหรือพิซซ่าฮัท ขี้เกียจเกินไปที่จะทำสิ่งนี้แบบประเทศไทย พวกเขาจะต้องสูญเสียเงินมากเกินไป เพราะทุกอย่างในประเทศตะวันตกมีราคาแพงมาก ท่านต่อมาบอกว่าฟาสต์ฟู้ดในประเทศไทยคือฟาสต์ฟู้ดที่ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เค เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเป็นคนอเมริกันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและเดินทางบ่อยมาก อาหารฟาสต์ฟู้ดจานด่วนที่เป็นเอกลักษณ์เหล่านี้ถือเป็นเรื่องปกติ แต่มันเจ๋งมากที่คุณแสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงเอกลักษณ์และนำเสนอมันได้ดีมาก ครับเดี๋ยวเราส่งท้ายกับอีกสองความเห็นสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า ฉันจะบอกอะไรคุณอย่างหนึ่ง ฉันเลือกที่จะไปร้านอาหารไทยที่นี่ในแคนาดามากกว่าที่จะไปร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด ซุปและอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อร่อยและน่าพึงพอใจ และราคาพอๆกัน แตกต่างจากบริษัทฟาสต์ฟู้ดที่กำลังทำลายตัวเอง โดยการลดปริมาณและคุณภาพลง แต่ราคากลับสูงขึ้น ฉันไม่อยากจะเชื่อว่ายังมีผู้คนต่อแถวและสนับสนุนการปฏิบัติดังกล่าว สำหรับฉันร้านอาหารไทยชนะ ต่อมาเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่า ฉันมักจะเห็นชาวต่างชาติแสดงความคิดเห็นว่า แมคโดนัลด์ของสหรัฐอเมริการสชาติน่าทึ่งมาก ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมไม่ส่งเมนูเดียวกันนี้ไปทุกที่เลยล่ะ หากมีแฟรนไชส์ยักษ์ใหญ่ของไทยมาเปิดที่อเมริกา ฉันคงจะรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ฉันไม่อยากให้พวกเขาทำให้อาหารไทยมีชีส มีสปาเกตตี้ ชีสเบอร์เกอร์ หรือว่าดัดแปลงอาหารไทยให้เป็นตะวันตกนะครับ นั่นมันผิดวัตถุประสงค์ของฉัน ฉันอยากให้เมนูของพวกเขาเป็นอาหารไทยแบบต้นตำรับและอร่อย โอเคนะครับ แอดมินขอส่งร้านกับข้าวกับปลานะครับ และนาราไทยกูซีนนะครับ ส่งเข้าประกวดบุกตลาดสหรัฐอเมริกา
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติต่อความครีเอทีฟความ adapt ดัดแปลงนะครับเมนูฟาสต์ฟู้ดของอเมริกาเข้ากับอาหารไทยครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับช่วงที่เราจะต้องมาขอบคุณร่างกายของเราโดยการนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายหลังจากการทำงานหนักทั้งวันนะครับแอดมินก็มีตัวช่วยเป็นประจำคือวิตามิน Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมาแอดมินก็ ใช้เป็นตัว บี สิบสอง นะครับบำรุงสมองและประสาทนะครับเนื่องจากต้องจำเยอะแล้วก็มีตัววิตามินซีนะครับช่วยเรื่องผิวพรรณและส่งเสริมการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับวันนี้อยากจะเสริมธาตุเหล็กนะครับซึ่งธาตุเหล็กเป็นการ featuring กับวิตามินซีและธาตุเหล็กก็คือช่วยป้องกันการอ่อนแรงของร่างกายนะครับแล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจางและยังช่วยเรื่องให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยครับวันนี้ก็เลยจะเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกายของเราหน่อยนะครับ หนึ่งหลอดนะครับบรรจุยี่สิบแท็บเล็ตนะครับราคาอยู่ที่แค่ห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งสามหลอดตกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้หกสิบแท็บเล็ต ก็จะรับทานได้สองเดือนนะครับถือว่าคุ้มค่าต่อร่างกายของเรานะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ยิ่งถ้าอายุไม่น้อยแล้วเซลล์และอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมันจะทำงานได้ไม่ปกตินะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยรับประทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีวิตามินเนี่ยไม่ถึงไม่เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายในแต่ละวันร่างกายของเราก็จะอ่อนแรงก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมวิตามินให้กับร่างกายเป็นประจำทุกวันนะครับร่างกายของเราก็ไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก บี สิบสอง หรือว่าวิตามินซีอย่างเดียวในแต่ละวันนะครับร่างกายต้องการตั้งแต่ เอ ทู Zinc วิตามิน A ถึงวิตามิน Z นะครับซึ่งวันนี้แอดมินก็ทานควบคู่ไปกับ Centrum เอ ทู Zinc นะครับเป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมเป็น Product ของประเทศไทยนะครับก็จะทานควบคู่กันไปกับ Product ของเยอรมันนะครับอันนี้สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่าห้าสิบนะครับแต่ถ้าอายุห้าสิบขึ้นไปก็ต้องทานเป็นตัว Centrum Silver ห้าสิบ Plus นะครับเพราะว่าปริมาณวิตามินและแร่ธาตุแต่ละวัยเนี่ยเขาต้องการไม่เท่ากันนะครับมันจึงมีสูตรห้าสิบ Plus สำหรับ
ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินที่เหมาะสมสำหรับในช่วงวัยนะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของแอดมินนะครับหลังจากการทำงานหนักมาทั้งวันนะครับ ต้องขอบคุณร่างกายและตอบแทนครับ วิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันสีสวยนะครับ รับประทานง่ายก็พร้อมแล้วนะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยนะครับ ไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปนะครับ ทานแล้วก็คือดี รู้เลยว่าดีนะครับ อย่างแรกที่ได้เลยก็คือความสดชื่นนะครับ ก็จะมารับประทานร่วมกันกับ เอ ทู Zinc นี่นะครับ หนึ่งกระปุก มี สามสิบ เม็ด ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ สามารถกดถุงช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทานหมดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยครับ ก็ร่างกายก็ได้รับสารอาหาร ได้รับวิตามินนะครับ เป็นการตอบแทนร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเราจะได้สุขภาพดีมีความสุขอยู่กับเราไปนานๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงช่วง Akira Store ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ